สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่สองอันมันนอกเนาะทุกคนเนาะ วันนี้มาเปิดคลิป เฮ็ดงานรับจ้างเนาะทุกคนวันนี้ วันนี้ เมื่อวานมาผู้เดียวเนาะวันนี้วันอาทิตย์ ก็มีแต่ส่งมาเฮ็ดซอยนำเนาะทุกคนเนาะมาเฮ็ด
สวัสดีครับ
มารับงานที่ บ่ได้รับงานที่ เฮ็ดงานรายวันเนาะทุกคนเนาะ หัวหน้าเพิ่นจ้าง มื้อละเจ็ดร้อยบาท เพิ่นต่างจ้างต่าง หาเวียกให้เฮ็ดพอได้ ได้เงินนั่นแหละทุกคนเนาะ เจ็ดร้อยบาทมื้อหนึ่งก็ ต่างจ้างต่างซอยลูกน้องนั่นแหละเนาะหัวหน้าอยู่ที่ทำงาน เพื่ออยากให้ลูกน้องมีรายได้เนาะ เขาแบบเท่ข้านกัน ว่านมากลแบบกลไว้มื้อนี้มาเข้าแบบกับน้าส่งมื้อนี้ ให้เท่คาดนี่แหละ เพิ่งมาเฮ็ดตัวนี้เนาะตัวนี้หัวหน้าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดก่อเหรียญไว้ เพิ่นก่อเฮ็ดเองเพิ่นเนาะ เฮ็ดเอา พอใส่นั่นแหละก็บ่ได้เน้นว่าสวยงามแรงเนาะ อันนี้มาเข้าแบบเพราะว่า มันมันจอบหม้องนี้ทุกคน อุ้ย นี่ มันสิจอบแนวนี้ เห็นบ่มันมันสิ เป็นเหลี่ยมหน่อยๆทั้งที่มันกว้างกว่านี้ บ่ฮู้ว่าสร้างตะกี้ประเทศแนวใดเนาะนี่ มึงเด้อตัวนี้เหลือบักกว้างหนึ่งปกติคาน ปกติเสาต้องอยู่พี่ ที่หม้องผมเข้าแบบคานนี่ พี่ ถ้าพี่มันแคบบัดนี้ ถ้าพี่มันกว้างบัดนี้ มันเลยสิยับไปก่อพุ่นเนาะทุบตัวนี้ออก เฮ็ดหม้องหลังบ้านเอาไปซักเสื้อผ้านั่นแหละ ไปทุกคนให้ถ่ายเบิ่งน้อยหนึงนั่นแหละ มื้อนี้ถ่ายมื้อเช้าก็ลืมค่าเฮ็ดเวียกฟ้าวเนาะย้านมันบ่แล้ว มาทุกคนเทปูน
เออตกเนาะ จะไหนเนาะ
เก็บเลย ย่างย่าง คอแตกซะนะ ทุกคนสอบที่สอง สอบแรก ได้ซ้ำนี้เนาะแต่ว่าสมเข้มๆ สองสอบเครื่องอยู่บ่จากเมืองสุกนี่เนาะ ตัวนี้มาหน้าไว้น้อยหนึ่ง ถึงจะเอาหินลงแล้วก็เทอีกเนาะ โอ้ อากาศก็ร้อนโพด
เดือดคักเดือดแน่สงกรานต์เล่นได้บ่เนี่ย
เออ สงกรานต์เล่นได้บ่ยามหนาวก็หนาวหนาว อุบลอุบลตอนนี้ก็เว้นจักองศานี่ จัก มันสามสิบห้าแล้วบ่นี่ จักองศาอุบล แดดมันร้อนแรงพุ่น เหงื่อซิบๆเลยมันอยู่ใต้สังกะสีมันต่ำ จักองศานี่ ใช่ละ ปาดสามสิบห้าองศา ทุกคน เห็นบ่
กูมันร้อนแฮง
โอ้แต่ว่ามันร้อนแรง สามสิบห้าองศา จังหวัดอุบลทุกคนตอนนี้ ตอน นี่จักโมงแล้วนี่ บ่ายสองแล้วมั้ง
บ่ายสอง ครึ่ง
ตอนนี้บ่ายสองครึ่งเนาะ อุบลราชธานีเฮาอำเภอวารินนี่ สามสิบห้าองศาเอ้ย เทงานกลางแดดนี่ตาย โดนโดนเทงานกลางแดดเทื่อเนาะ ขนาดมันมีแดดน้อยนึงเนี่ยนี่มันส่องเข้ามา ที่นี่มันบ่ค่อยมีลมเข้านะมันเลยอบอ้าวนี่ นี่ทางหลังกระบัง ลมบ่ผ่านเนาะนะทรงเนาะแต่ว่ามันร้อน
มันมีหมองไปหมองมา มันมีช่องลม ลมไม่เข้า
ลมบ่เข้าก็เลยเอา โอ้ย กว่าสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาททีละ ก็ร้อนเอาแน่ เหงื่อหามบ่ออกก็บ่ได้เงินเพิ่นเด้ มื้อนี้มาสองเนาะเมื่อวานบ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดงบซาวๆผู้เดียว ก็เลยถ่ายลงสตอรี่น้อยหนึ่ง มากดดินมาทุบมาทุบบ่หันล่ะเมื่อวานนี้ มันเป็นกำแพงกั้นอยู่ทุบออก
อืม
มื้อนี้น่ะส่งหยุดงานวันอาทิตย์ก็เลย ชวนน่ะส่งมาเฮ็ดช่วย แต่เพิ่นบอกเอาสองคนนั่นแหละเพราะว่าน่ะส่งเคยมาเฮ็ดเวียกนำหัวหน้าผมเนาะ หัวหน้าอยู่กองบินนี่แหละ น่ะส่งเคยไปเฮ็ดเวียกไป ถางป่าถางหยังอยู่สวนเลา บวชมาผู้เดียว
นั่งลงครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นสมปูน กล่องตกเกือบได้กล่องใหม่เว้ย อีกเบิดกระบะปูนนี่อันนี้สอบหนึ่ง กับอีกเครื่องหนึ่งก็น่าจะพอดี สุด เอาทุกคนเนาะเก็บของบัดนี้ กลับบ้าน เขาเทแล้วพอดีเนาะต้องไทยนะ รบกวนเดี๋ยวส่ง รบกวนเดี๋ยวส่งซื้อกล่องให้เนาะ
เรียบร้อยหนึ่งงานเล็กๆ แบบสวยงามซีคิงนิ่งว่ามันงูลอยน้ำ
ซื้อเคียงนี่ก็คืองูลอยนะ เก็บของเนาะเอานี่ใครไม่เลื่อยนี่ดีกว่าใส่เลื่อยมือ เลือกมานำตะบาดเรื่อยๆน้อยเดียว นึกว่าจะบ่ได้ใส่กันแต่ก็ได้ใส่อยู่เนาะทุกคน สิพาเมียไปเบิ่งมวยทุกคนบัดนี้จักหน่อย เนี่ย เมียมักเบิ่งมวย สวานมักเบิ่งมวย เฮ็ดรายวันมันก็บ่ทันแล้วครับเนาะแต่เพราะเราใส่ปูนเขียวบ่แม่นหยังเด้อทุกคนเนาะ หัวหน้าผมว่าเจ้าของเพิ่นว่าเอาปูนเขียวก็ได้เนาะ แล้วสิมีคนมาเม้นถามว่าเอาคือเอาปูนเขียวที่ข้างเนาะ แต่แต่ว่าสมเข้มๆเอา ใส่ๆหน่อยๆเอาเนาะแต่มันก็ หัวหน้าหัวหน้าเพิ่นบ่ซีเรียสเนาะเพิ่นว่าเอาเอาปูนเขียวก็ได้ เผื่อมีคนเห็นตอนเฮาเทบ่สมเอาคือเอาปูนเขียวเท เบิดแล้วพ่อยังมาเนี่ยบ่เช้าบ่มีแต่ขอนกับนี้เนาะ
แม่น มีแต่ค้อน กับเรื่อยบ่
มันก็เปื่อยเนาะผากเนาะเมื่อ
อืม
อากาศมันร้อนมันคนสิเมื่อมันนี่ ลมว่อยๆเริ่มมา พะโล้คักเนาะน่ะส่ง
อืม เจ้าก็บ่ล่ม
มื้อเช้าก็บ่ลมมัน เบิดแล้วบ่ของห้อง
หมดแล้วไม่มีอะไร เราไม่ได้ถืออะไรมามีแต่แค่นี้
ว่าทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเพิ่นแหละ กลับบ้านก่อนบัดนี้ ฮอดบ้านแล้วทุกคนเนาะ ฮอดบ้านแล้ว โอ้ ว่ากินบ่สปอนเซอร์เขาซื้อมาเผื่อนี่ ฮะ
ฮะ
กินบ่สปอนเซอร์
เออเดี๋ยวไปกิน อาบน้ำที่เราเพิ่น
อาบน้ำโอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พาเมียไปเบิ่งมวยทุกคน เอาบ่โอ้
โอ้ยตัดออก
บ่ทันได้หันไป อันแนวคุม ใครอยู่บ่หันกล่องไปเมียก็ต้องแต่งตัว เกือบได้เจอช็อตเซ็นเซอร์
มา เสร็จ
โอ้ มันเฮ็ดหยังต่อบ่ได้เนาะก็เลยมาแต่เว็นมื้อนี้วันอังคารเนี่ยสิไป แกะ แบบ ใหม่นั่นแหละเพราะว่าปูนเขียวเทใส่มันก็สิ แห้งช้าแหน่จัก สองมื้อสามมื้อจั่งสิไปแกะแบบ ให้หัวหน้าเนาะ ส่ำเพิ่นจ้างส่ำ ต่างจ้างต่าง ต่าง ต่างให้เงินใช้นั่นแหละทุกคนเนาะ หัวหน้ามันก็เลย ให้หลายแหน่มื้อละเจ็ดร้อยนั่นแหละ
โอ้แบบดีเด้เลาให้มื้อละเจ็ดร้อยเลาเอ็นดูบ่รึจั่งใด
เออแล้ว แล้ว
ปกติเขาก็บ่ให้เกิน
ตอนแรกเขาสิไปเฮ็ดงานปั๊มแล้วก็เว้าเรื่องแล้วก็รู้เขาว่า เขาภาระละ หัวหน้าเพิ่นก็รู้ว่าผมภาระหลายเนาะก็ผ่อนบ้านผ่อนรถนั่นแหละ
รถสิเบิดแล้วทุกคนแสดงความดีใจล่วงหน้าค่ะ
สิจิแหละ ล่วงหน้าเด้อรถ
อีกปีหนึ่งพุ่น
รถเฮาใกล้สิเบิดแล้ว
แต่ยอดเงินก็เก้าหมื่นห้าแต่ว่าถ้าคิดเป็นปีน่ะเป็นปีสิบสองงวดปีหนึ่ง
อีกสิบ
ถูกเลขมื้อนี้โอ้ยซื้อซาวบาท
ถือเลขบ่
บ่ถูก
โอ้ย
สิถูกจั่งใดเลขบ่ทันออก <laughs> เว้าฮอดเว้าฮอด
เขาบ่ได้ซื้อเลข
บ่ถูกดอกเพราะว่าบ่ได้ซื้อเลยลอตเตอรี่งวดนี้
ข้าแต่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เลยบ่ได้ซื้อฮอดเลขเฮ็ดเวียกเมื่อยแดดมันร้อนอากาศมันร้อนทุกคน
แม่นอยู่ไป ไปหาอาบน้ำติจั่งมาเว้าใหม่
นี่แหละเบิ่งโฆษณาซอยเฮาเลยทุกคนเฮาจะสู้อีกสิบสองเดือนเพื่องวดรถเฮาเบิด
แม่นอยากตุบมันเด้ทุกคนเอ้ยมันบ่หั้นบ่ถูกเลขติ
ใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเป็นไทยแล้ว ช่วงนี้ก็สู้ชีวิตไปก่อนนะใครแน่หัวหน้าเราเอ็นดูนั่นแหละขอบคุณหัวหน้าหลายๆเนาะ
ใครแน่
หัวหน้าอยู่
มีคน
ที่ทำงานกองบินยี่สิบเอ็ดนั่นแหละ
มีคนเอ็นดูใส่งอกใส่งานเนาะ
หัวหน้าโก ระดับผู้พันโก
อืมเลาเป็นผู้พัน
เพิ่นหาเวียกก็เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดเวียกนำเพิ่นดูประมาณหลายเทื่อเลยแหละ
อือถากหญ้าถากสวน
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็เอิ้นผมไปเฮ็ดเนาะสมมุติงานไหนมัน ใช้สองคนก็เอิ้น น้าส่งไปนำเพราะน้าส่งก็เคยไปเฮ็ดงานนำเลา
อืม
ช่วงแต่โดนแหละ หลายเดือนแหละ เพิ่นก็เลยว่าเออมาสองคนเอาสองคนก็ได้เพิ่นว่าเนาะเพราะ
จ้ะ
ถ้าเพิ่นจ้างเหมาก็สิเอิ้นหมู่ไปซอยหลายแต่ว่าอันนี้ เพิ่นจ้างรายวันเนาะก็ ถ้าไปสองคนก็พันสี่พู้นเดะ แม่นบ่
อืม
พันสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทพู้นเดะเพราะว่าสองคนคนละเจ็ดร้อยเดะ
ส่ำว่าได้หลายแรงเนาะนี่
เออ นี่บ่ซุปได้เบิ่งมวย
แม่นร้อนคือหยังนี่
อากาศมันร้อน
ก็ต้องใส่เพราะตอนเย็นมันมันหนาว
เฮ็ดงานมาใหม่ๆของแก้มหน่อยติ พอเช้าเมื่อยล่ะโอ้หัวแนวนี้มาหอมตบตะดนยังไข่เนาะ
อ๋อ แม่นบ่แม่น อืมเหม็นไปหาอาบน้ำ
น้ำบ่ทันอาบเนาะเหงื่ออู้
เออ อย่าว่าแต่เหงื่อเพิ่น
หน้าร้อนแรงทุกคนมันแสบหน้า
หนาวก็จ่ม
อายแดด หนาวก็จมร้อนก็จม
คนเราเนาะ
เราไปเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์อันนี้ เงินเข้าบ้านเราหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
เอ้าฟ้าวแล้วติล่ะ
ก็ประมาณจักเหรียญประมาณ ประมาณสี่สิบห้าเหรียญ ประมาณนี้เนาะประมาณเงินเข้าบ้านสองมื้อเฮ็ดงานรับจ็อบแต่มันก็สิเมื่อยแหน่ก็อดเอา ไปทุกคนจั่งพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่เบิ่งโฆษณาซอยผมแหน่เด้อทุกคนเนาะ เฮ็ดซุแนวล่ะว่าแต่ได้เงินบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน จ้างได้จ้างได้ไผอยากจ้างหยังเนาะบ๊ายบาย เอ้ยย่างออกก่อน
คิวแบบ
บายทุกคนแถวแบบยาวพุ่น
หันหน้ามา
พุ่น
เรากำลังบ่ทันได้ฮอดอยู่
พุ่นแถวพุ่นพุ่น สุดๆ แถวแบบยาวเลย พุ่นทุกคน บนเวทีอยู่พุ่นเนาะ ป้าแถวยาวคักยาวเนี่ย สวัสดีเด้อทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกอันบ้านนอกมาเบิ่งมวยอยู่ ซุนี่เนาะ อุบลราชธานีเนาะมวยถ่ายทอดสดนั่นแหละ
ไปทางนี้ไหม
ไปฝั่งไหนปุ๊บอันนี้ก็แถว เออไปป้าแถวพี่พูดแถวยังหอดพี่ หน้าเดียว เราดูมวยครับ มาดูมวยเหมือนกันครับ แถวยาวมากเลยครับ ป้า
งงจำเขาไม่ได้
ป้าแถวยาวแห้ง ป้าสีมองนางว่าแถวยาวแห้งทุกคนเนาะพุ่นเวทีมวย กำลังต่อแถวไปนะพุ่น คนกำลังเข้าไป ปวดแถว ต้องงอไปพูดอีก อ้อมไปปวดแถวอ้อมมันทางเขาอยู่พูดพุ่น ไกลๆพุ่น เบิ่งคนข้างหลังผมเต็มมายาวพุ่นทุกคน
แล้วก็
พูด
ภายในสนามนะครับ
แถว
มีจุดจำหน่ายเครื่องดื่มนะครับ
ยาวพุ่น
เครื่องดื่มตราช้างนะครับ
สิได้เข้าง่ายบ่ ฮอดอยู่บ่อ้วน
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่
ฮะ
ให้นำ
ฮอดอยู่บ่
เครื่องดื่มเข้ามาภายในสนามนะครับ เพราะว่าภายในสนามเรามีเครื่องดื่ม
เบิ่งมวยเบิ่ง
ตราช้างนะครับ เครื่องดื่มที่เพิ่มความสนุก ในการชมไทยไฟท์นะครับไฟเป็นเป็นที่ของพวกเราทุกคนนะครับ ไทยไฟท์มาจัดให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลนะครับ แล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี้เป็นที่ของทุกคนนะครับ เราสามารถแสดงความสนุกนะครับ ทำไมต้องสนุกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเชียร์สนุกนักมวยต่อยสนุกนักมวยผมมันบ้ายอนะก็เตะเสีย
เหงื่อแตก
อุ้ยทำไมเขาดูแข็งแกร่งกว่า เขาดูแบบว่าหนักแน่นกว่าอะไรเงี้ย
ถ้าดูแข็งแกร่งเลย
ใช่
ฟ้าใสอยุทธชัย นารีสตรอง ประเทศ
มาแล้ว
บาง ถ่ายไม่เห็นดอก แตกแล้วหนึ่ง